สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับทางช่อง NBT ภาคกลางวันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 อยู่กับผมภาคภูมิพนภักดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราครับได้ทางดิจิทัลทีวีกดหมายเลข 11 อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเพจ Facebook Live Live NBT ภาคกลางคุณผู้ชมก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้นะครับ คุณผู้ชมครับในปัจจุบันครับภัยจากการถูกหลอกออนไลน์ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับหลายคนอาจจะต้องเสียเงินเสียทองที่เก็บมาทั้งชีวิตให้กับมิจฉาชีพโดยเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดทำให้ตัวเราเองนั้นต้องปรับตัวให้รู้เท่าทันกับกลโกงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี คุยหลังข่าววันนี้ครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการรับมือภัยจากสื่อสารสนเทศกับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณสุนทรสุริโยหัวหน้าหน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรีสภาองค์กรของผู้บริโภคให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สุนทรครับ
ครับ
ก็อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของภัยออนไลน์ซึ่งถือว่าปัจจุบันเนี่ยก็รุนแรงมากโดนหลอกกันทุกวันเลยด้วยมือถือใกล้ตัวมาก
ใช่ครับ ครับ
ในฐานะของสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
ของจังหวัดกาญจนบุรีเราพี่มีบทบาทหน้าที่ภารกิจยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
หน่วยงานประจำจังหวัดสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ
ครับ
นะ สภาองค์กรของผู้บริโภคเกิดจากพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรของผู้บริโภค
ครับ
ปีพ.ศ. 2562 นะครับเพื่อที่จะ เป็นการรวมตัวของผู้บริโภคนะครับดูแลผู้บริโภคโดยผู้บริโภคแล้วก็มีข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับไปถึง ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในการปรับปรุงกฎหมายต่างๆที่ผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะบทบาทภารกิจนะครับที่ทางหน่วยนะครับหน่วยประจำจังหวัดนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหน่วยงานประจำจังหวัดนะฮะก่อนที่จะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดได้ก็ต้องมีองค์กรผู้บริโภคในระดับจังหวัดนะครับอย่างน้อย5องค์กร
ครับ ครับ อืม อืม
นะฮะซึ่งทางหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับก็ทุกองค์กรที่เป็นองค์กรผู้บริโภคจะต้องไป จดแจ้งนะครับขึ้นทะเบียนกับทางสำนัก ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นนายทะเบียนกลางนะครับแล้วก็มารวมตัวกันเป็นสภาองค์กรของผู้บริโภคมีสำนักงานออกระเบียบนะฮะออกระเบียบเป็นของสภาองค์กรของผู้บริโภคเองนะครับ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้มีสมาชิกทั่วทั้งประเทศนะครับ ประมาณ300 กว่าองค์กรนะครับก็ต้องมีการประชุมใหญ่ประจำปี
อืมองค์กร 300 องค์กร ครับ
นะฮะในแต่ละจังหวัดองค์กรผู้บริโภคเองนะครับก็มี บทบาทภารกิจหนึ่งก็คือ การ ให้ความรู้
อืม
นะครับให้ความรู้การเรียนรู้รู้เท่าทันด้วยกันเอง
ครับ ครับ
นะครับของผู้บริโภคนะครับอันที่2ก็คือ เฝ้าระวังเตือนภัย
ครับ
นะฮะสื่อสารเฝ้าระวังเตือนภัยนะครับอย่างเช่นที่เรื่องที่จะพูดคุยวันนี้ก็เช่นกัน
ครับ
นะครับมีการเฝ้าระวังเตือนภัยผู้บริโภค
อืม
นะฮะ ด้วยกันเอง
ครับ
นะครับแล้วก็รับเรื่องร้องทุกข์
ครับ
นะครับพอก็คล้ายๆในงานสาธารณสุขเหมือนกัน
อา
ส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟู
ครับ
นะฮะส่งเสริมก่อนนะฮะป้องกันก่อนแล้วก็ถ้า รักษาก็คือคนที่ถูกละเมิดแล้วนะฮะมาแก้ไขเรื่องร้องทุกข์
อืม ครับ
นะฮะเข้าสู่ระบบเรื่องร้องทุกข์เจรจาไกล่เกลี่ยดำเนินคดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รวบรวมนะฮะรวบรวม ที่มีอยู่นะครับที่เรื่องที่มีนะฮะคือทุกหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับก็จะส่งมีระบบรับเรื่องร้องทุกข์เข้าไปในระบบส่วนกลางนะฮะเราก็จะเห็นข้อมูลของผู้ถูกร้องเรียน ผู้ร้องเรียนนะครับว่า มีเรื่องไหนบ้างที่เป็นเรื่อง ถูกละเมิดมากที่สุดก็จะนำไปสู่การพัฒนานโยบายนะครับก็มีหลายอย่างที่ยังเป็นช่องว่างทางนโยบายอยู่
อืม ครับ
ครับนี่คือบทบาทภารกิจ
ครับก็ถือว่าทำงานกันอย่างเป็นระบบระเบียบเพื่อผู้บริโภคเพื่อประชาชนอย่างพวกเราใช่ไหมครับ
หลักๆเลย ใช่ ครับ ใช่
แล้วพูดถึงการถูกหลอกช่วงเนี้ยที่มากที่สุดก็ต้องเป็นการถูกหลอกออนไลน์อย่างโทรศัพท์มือถือการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างภัยจากการถูกหลอกออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงอะครับพี่อธิบายรายละเอียดหน่อย
ครับ เบื้องต้นเลยนะครับอย่างแรกเลยเรื่องที่ง่ายที่สุด
ที่เขาโดนกันอืม ครับ
นะฮะลักษณะที่ง่ายที่สุดที่เรา ดูเหมือนจะมองข้ามก็คือ SMS
ครับ
ที่ส่งมาในมือถือโฆษณาส่งมาในมือถือนี่แหละครับ
อืม มีทุกวัน
นะมีทุกวันใช่
วันละหลายข้อความด้วยอืม
นะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ
นะฮะระบบการป้องกัน นะครับดอกจัน137นะฮะ
อาจดเลยครับ
ก็ถูกผลักดันนะฮะแล้วก็มีระบบนี้ในทางกฎหมายด้วย
ครับ
ทุกผู้ให้บริการ
ครับ
จะต้องทำระบบนี้ครับดอกจัน137
ครับ
นะฮะพอโทรไปแล้วเป็นเบอร์โทรฟรีฮะ
ครับ
และที่สำคัญซื้อโทรศัพท์เบอร์นี้อยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนนะครับ
อืม
ดอกจัน137เนี่ย
อืม
เวลาเรากดดอกจัน137โทรออกเขาจะขึ้นเบอร์เลยครับ
ครับ
ว่าเป็นเบอร์ระงับ การโฆษณาผ่าน SMS
อืม
คือ SMS สมัยนี้กับสมัยก่อนนะฮะต่างกัน
ครับ
สมัยก่อนนะอาจจะเป็นโฆษณาแล้วให้เรากด ดอกจันนู้นนี่นั่นแล้วไปสมัครเอ่งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ฮะกดลิงก์
ใชๆๆครับ อืม อืม
เป็นช่องทางที่ สังเกตง่ายที่สุด
ครับ
นะว่าลักษณะที่ง่ายที่สุดคือกดลิงก์ ทุกช่องทางที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันใดก็ตาม
ครับ
นะฮะถ้ามีการกดลิงก์เนี่ยนะครับต้องสังเกตไว้เลยว่า เอ๊ะเอ๊ะไว้ก่อน
ครับ
นะฮะว่าลิงก์นี้เนี่ยนะฮะเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยหรือไม่
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นลิงก์จริงมันจะยาว
อาครับๆครับ
เขาก็จะใช้วิธีการย่อลิงก์ มีการย่อลิงก์ก็จะสั้นๆซึ่งเราไม่รู้ครับว่า ย่อมาแล้วเนี่ยนะฮะ มันคือเว็บไซต์อะไร
ครับ
นะฮะเว็บไซต์ตอนนี้มีทั่วโลกนับ URL ไม่หวานไม่ไหว
อืม
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีการกดพอกดแล้วเราไม่ทราบครับมันไปเข้าระบบไหน นะฮะที่เขาเรียกว่าการรีโมท
อืม
เข้ามาควบคุมเครื่องเราแล้วแถมเราไม่รู้ตัวด้วย
เขาสามารถควบคุมเครื่องเราได้เลย ใช
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด
่ ครับ
นะฮะก็ มีล่าสุดนะครับเราไปรับเรื่องร้องทุกข์ถึงพื้นที่
อืม
นะฮะ ไปยกเลิกนะฮะไปแนะนำวิธีการยกเลิก SMS แบบนี้ให้แล้วก็
ครับ
พอเรากดยกเลิกมันจะมี2อย่างครับ1กดระงับ2 กดยกเลิกที่เสียเงิน
ครับ ครับ
พบรายหนึ่ง37ข้อความที่ถูกคิดเงิน
โอ้โฮ
คือเติมไปไม่เหลือครับ
อาเติมไปนี่โดนหักโดนหัก
เติมไปเท่าไหร่โดนหักโดนหักโดนหักโดยไม่รู้ตัว
ครับ อืม
พอเราสืบทราบนะฮะเราก็สอบถามว่า เกิดจากอะไรนะครับพบว่าเกิดจากการที่ให้ลูก นะให้หลาน
อืมๆ
นะในครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวบางครอบครัวก็เป็นพ่อแม่ลูกมีปู่ย่าตายาย
ครับ ครับ
นะฮะพ่อแม่อาจจะไม่ให้เล่นนะ
อืม
ฮะเครื่องพ่อไม่ให้ลูกเล่นแต่
อืม
คุณตาคุณยายให้เล่นอย่างนี้ครับนะฮะแล้วไปโหลดเกม
อืม อืม
ของดีไม่เคยมีฟรีครับ
ครับ
ของดีไม่มีในโลกไอ้ของดีแล้วฟรีไม่มีในโลกนะก็โหลดมานะฮะพอโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยมาเล่นนะฮะ
ครับ
นิ้วโป้งมันอยู่ใกล้นะครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยนะฮะ
อา <chuckles> ใช่ๆครับๆ
ถ้าเราใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ
จับนะฮะจับเรายังใช้นิ้วชี้บ้างใช่ไหมฮะแต่เล่นเกมนะครับ
อืม
ใช้นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้งเนี่ย2 นิ้วนะฮะ
ครับ
นิ้วใหญ่ๆของเราเนี่ย
อืม
แล้วนิ้วใหญ่ๆของเด็กยิ่งสำคัญ
อืม
แบนเนอร์โฆษณาขึ้นมาปั๊บนะฮะ
แตะ
แตะปุ๊บไปแล้วครับแตะปุ๊บไปแล้ว
อืม
จึงเป็นที่มาของ37ข้อความที่ถูกคิดเงิน
SMS อืม
อันนี้เรื่องใกล้ตัวที่สุด
ครับ
นะฮะ ยังไม่ต้องไปรวมถึงการสั่งซื้อต่างๆนะฮะการถูกหลอกให้ทำงาน
อืม ครับ
นะฮะการเข้าแอป เรียกว่าอะไรนะฮะ ยืมเงิน
อื
กู้เงินต่างๆนะฮะ
มๆๆ ที่วงเงินให้ฟรีกู้สูงสุด100,000
ใช่
1,000,000อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ต้องรวมไปถึงส่งของไม่ตรงปกโน่นนี่นั่นอีกมากมายเลย
อืม อาครับๆเยอะมากทุกวันนี้
ยิ่งง่าย
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนเราก็จะ ยิ่งซื้อง่าย ยิ่งถูกหลอกง่าย
ครับ
1ถูกหลอกให้โอนแล้วไม่ส่งของ
ครับ
2ถูกหลอกให้ เก็บเงินปลายทาง
ครับ
เก็บเงินปลายทางเนี่ยมีวิธีแก้ครับ
ครับ
ง่ายมาก นะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ เวลาเก็บเงินปลายทางเนี่ยนะฮะ สั่งได้ครับพอเก็บเงินปลายทางเสร็จ มีแค่3อย่างที่ต้องทำ
อา
1นะฮะ ขอหมายเลขโทรศัพท์ ของส่วนกลางนะฮะ
อาครับ
ของบริษัทส่วนกลางคนส่งเนี่ยคือเขาคือพนักงาน
อืม
เขามาส่งพนักงานได้รับเงินค่าส่ง
ครับ
เขาไม่ได้มีความรับผิดชอบไม่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
อืมอืม อืม
แต่บริษัทส่วนกลางต้องขอเบอร์จากพนักงาน
ตัวต้นทาง ครับ
บางบริษัทเป็นเลข4ตัวอันนี้ก็จะง่ายหน่อย
อืม อืม
นะฮะบางบริษัทเป็นเลข 02สำนักงานใหญ่
ครับ
ขอไว้นะฮะ1ขอไว้2เปิดทันที หรือเปิดให้เร็วที่สุดครับ ส่วนใหญ่นะฮะเกิดกับ คนทำงาน
อืม
กลับมา คนที่บ้านรับสินค้าไว้ให้
ครับ
รับของไว้ให้กลับมาก็จะทำโน่นทำนี่ก็จะได้มาเปิด
กว่าจะเปิดดู
บางทีลืมด้วยซ้ำไปผ่านไป1วันอ้าวมีของ
อา ใช่ ครับ
มาส่งใช่ไหมฮะ3นะฮะพอเปิดให้เร็วที่สุดภายใน24ชั่วโมงดีที่สุด เพราะว่าการเก็บเงินปลายทางหรือ COD เนี่ยนะครับ คนส่งกับคนบริษัทส่งเขาจะทำคอนแทคกัน ว่าจะต้องส่งแล้วพอเขาจะได้โค้ดจากที่ส่งเลย
ครับ
พอส่งสำเร็จโอนเงินภายในกี่ชั่วโมง กี่วัน แต่ละบริษัทก็ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ดีที่สุดคือ24ชั่วโมงข้อที่3ฮะพอเปิดเสร็จแล้วเกิดความผิดปกติสั่ง ไม่ตรงปกพูดง่ายๆนะฮะ
อืม
แบบภาษาที่เราเข้าใจกัน
ครับ
พอไม่ตรงปกเสร็จนะครับก็โทรเลย โทรบริษัทโทรเบอร์แรกที่เราขอไว้โทรเข้าบริษัทนะฮะ
อืมครับ
โทรเข้าบริษัทขนส่งแต่ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ลงพื้นที่ไป
ครับ
ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนมา พอสอบถาม 1โทรไปที่ไหนโทรไปที่คนขายสินค้า บล็อกหนี
อืม อา
ไม่รับสาย
ครับ
แน่นอนแหละครับถ้าเป็นมิจฉาชีพ เขาไม่ได้ เดือดร้อนอะไร
อืม
เขาหลอกเราได้หลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไร
ครับ
แต่ถ้าเป็น พ่อค้าแม่ค้าตัวจริงเขาจะรับสายดูแลเรา
ครับเทกแคร์ใช่ให้บริการ
หลังการขาย เคลมได้พูดง่ายๆนะฮะ
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะบอกว่า โทรไปที่คนส่ง
ครับ
คนส่งก็บอกไม่เกี่ยวแล้วนะฮะส่งเงินไปแล้วนะฮะซึ่งเป็นเช่นนั้นจริงๆพนักงานส่งเขาก็ต้องส่งเงินเข้าไปที่บริษัทใช่ไหมฮะถ้าเขาไม่ส่งเขาส่งของแล้วเขาไม่ส่งเงินเข้าบริษัทเขาก็ทำผิดเอง
อืม ครับ
นะฮะ ทิปง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือ1นะฮะเมื่อมี ของมาส่งขอเบอร์โทรที่เป็นบริษัทส่วนกลางไว้
ครับ
นะฮะ ถ้ามาคนเดิมไม่ต้องขอแล้วคราวหน้า
ครับ
นะฮะอันที่2ก็คือว่า เปิดสินค้าทันที
ครับ
นะครับภายใน24ชั่วโมงและ3ก็คือ ก็เรียกว่า โทรไปที่ส่วนกลางเมื่อผิดปกติภายใน24ชั่วโมง
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้เป็นทิปง่ายๆ
ครับ
ที่ผู้บริโภคเราจะต้อง ดูแลตัวเองก่อน
ครับ
นะฮะดูแลตัวเองก่อนอย่างแรกเลยเพราะว่าถ้าเป็นมิจฉาชีพแล้ว
อย่างแรกเลยต้องดูแลตัวเอง
ตอนนี้คดีเยอะมาก
อืม
ที่แจ้งความไว้แต่คดีที่สามารถทำสำเร็จ
ใช่ มีน้อยมาก
น้อยมากถึงแม้ว่าเราตอนนี้เราจะเปิดศาลแผนก
ใช่ อืมมีเรื่องนี้โดยตรงใช่ไหมครับ
อาชญากรรมทาง
ทางไซเบอร์ใช่ไหมครับอืม
ไซเบอร์ก็ตามนะฮะหรือมีตำรวจไซเบอร์แม้กระทั่งตำรวจไซเบอร์นี่ยังถูกเขาเรียกว่า
ยังถูกหลอกเลย
ยังถูกปลอม Facebook
ใช่ไหม อ๋อยังถูกปลอมอืม
ปลอม Facebook ปลอมเว็บไซต์ตำรวจไซเบอร์จึงไม่มีนะฮะจึงมีเพียงสายด่วน
ใช่ๆ อาครับ
พึงมีสายด่วนเท่านั้น
เพราะถ้ามีเป็นแฟนเพจหรืออะไรก็จะโดนก๊อบไปอีกอา
ก็จะโดนครับ เหมือน
มิจฉาชีพก็หลอกว่าเป็น
ผู้ประกอบการก็โดนนะฮะ
อ๋อครับ
รีสอร์ทบ้านเรา
ครับ
โดนกันเยอะครับ
อืม
นะฮะ
เรียกว่า
รีสอร์ทดังๆเนี่ย
โดนกัน ทุกหย่อมหญ้าเลยทีเดียวในประเทศเพราะว่าโอ้โฮมิจฉาชีพนี่มากันหลากหลายแล้วเดี๋ยวนี้มีความน่าเชื่อถือด้วยนะเข้ามาในแต่ละแบบโทรกันมาบางทีเปิดวิดีโอคอลมาใส่ชุดตำรวจเต็มยศอย่างเงี้ยที่เห็นข่าวออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ แล้ว ใช่ จ้า แล้วสิ่งที่สังเกตอันหนึ่งก็คือเวลาเขาขายของผ่านเพจ
ครับ
นะฮะเพจ Facebook เราสามารถที่จะดูเองได้ครับ
อืม
นะฮะดูเองได้ว่า ก็เรียกว่าดูความโปร่งใสของเพจ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเวลาเรากดเข้าไป ลองนึกภาพตามนะฮะท่านที่ใช้ Facebook น่าจะ ขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกัน <laughs> นะขออนุญาตเอ่ยชื่อแอปแล้วกัน
พอเข้าใจ ครับ ครับ
นะฮะพอเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่าเกี่ยวกับ
อืม
นะฮะมีคำว่าเกี่ยวกับ เพจ นะฮะดูความโปร่งใส
ครับ
นะดูความโปร่งใสแล้วมันจะขึ้นครับแอดมินอยู่ประเทศไหนบ้าง
อืม
ถ้าเป็นแบบขายสินค้าประเภท สินค้าเกษตร
ครับ
นะฮะเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ประจำเครื่องมือช่างทั้งหลาย
ครับครับ
นะฮะที่ควรมีแอดมินอยู่ในประเทศไทยแต่ปรากฏว่าแอดมินอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราหมดเลย
อืม อืม ก็ต้องตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน
นะฮะ ตั้งข้อสังเกตไว้แล้วว่า ยิ่งเขาจะมีประวัติการเปลี่ยนชื่อเพจด้วย
อื
นะฮะหรือบางเพจที่เขามีความโปร่งใสเนี่ยนะเขาจะมีเว็บไซต์มีที่อยู่เบอร์โทรอะไรเรียบร้อยหมด
ม
นะฮะในข้อมูลของเพจแล้วมีการอัปเดตนะฮะเพจเป็นประจำ มีการอัปเดตข้อมูลมีการอัปเดตโพสต์โปรโมทอะไรบ้างมีช่วงโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ เพจปลอมก็ ทำโปรโมทเหมือนกันนะฮะโปรโมทโดยเฉพาะ เพจท่องเที่ยว
ครับ
เพจ ของที่พักรีสอร์ท นะฮะก็จะมีความคล้ายคลึงเลยและอันที่สองอีกอันหนึ่งที่จะต้องพึงระลึกไว้เสมอก็คือว่าเวลาโอนเงิน
ใช่ ครับ
เช่นเราจองรีสอร์ท
ครับ
รีสอร์ทเขาต้องจดเป็นทะเบียนเป็นนิติบุคคล
อืม
อันนี้สำคัญมากฮะ ส่วนใหญ่ที่ถูกหลอกก็คือโอนเข้าบัญชีบุคคล
ใช่เป็นชื่อคนนู้นคนนี้นางสาวหรือนาย
ใช่
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่าที่โอนไปเป็นใคร
ครับ
นั้นโอนเข้าถ้าจะจองรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชม คือโอนเข้าที่บริษัท
ครับที่เป็นชื่อบัญชีบริษัท
ที่เป็นชื่อนิติบุคคล
ครับ
ใช่อันนี้ปลอดภัยที่สุด
อืม ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตหรือข้อควรระวัง
ใช่ ใช่ครับ
ที่ทุกท่านได้รับทราบรับรู้แล้วก็อาจจะได้เอาไปเอ๊ะก่อนที่จะโอนใช่ไหมครับ
เพราะ การเปิดบัญชีในนามของนิติบุคคล ไม่ได้ทำง่ายๆครับ
ครับครับ
เป็นธุรกรรมที่ทำยากที่สุดแล้วนะแต่บุคคลเนี่ยเปิดตอนไหนก็ได้
ครับ
นะครับ
ครับก็เดี๋ยวมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ
ครับ
ว่า ในยุคปัจจุบันช่วงนี้มิจฉาชีพเขาจะมีพฤติกรรมยังไงอะครับในการหลอกลวงอันนี้ยกเป็นเคสกรณีตัวอย่าง ให้คุณผู้ชมได้รับรู้หน่อย
อย่างแรกเป็นออนไลน์ที่เป็นออนไลน์แบบ ไม่เห็นหน้ากันเลย
อืม
ไม่ได้ยินเสียงกัน
อืม
call center
ครับ
อันนี้ทุกคนทราบดีแล้ว
ครับ
นะพฤติกรรมของ call center ทุกคนทราบดีแล้วนะฮะ แต่ก็มีวายครับ
ครับ
ทำไม พฤติกรรมของ call center ตั้งแต่หลายปีจนถึงตอนนี้นะ ก็เปลี่ยนมุกนิดหน่อย
อืม
นะฮะเป็นตำรวจบ้างเป็นนู่นนี่นั่นบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ทำไมเรายังถูกหลอก ส่วนหนึ่งคือหนึ่งก็คือว่า เรายังรับสาย
ครับ
จำเป็นต้องรับครับ
ใช่
<laughs> นะฮะจำเป็นต้องรับสาย
จำเป็นต้องรับบางครั้งใช่
นะครับแต่การรับสายถ้าเห็นแล้วว่า ไม่ใช่บุคคลที่ประสงค์ติดต่อเราไม่ใช่ญาติเรา
อืม
ไม่ใช่คน ถ้าเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ พื้นถิ่นก็คงไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนทำงานอย่างผมอย่างท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะ
อืม ครับ ครับ
เราก็มีคอนแทคตรงโน้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าไม่ใช่แล้วคือรีบวาง
ครับ
เพราะการ รับสายเพียง1นาทีท่านอาจจะ ตกเป็นเหยื่อได้ทันทีเพราะว่าตอนนี้นะฮะต้องเรียนว่าการรับสายเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาเขาเรียกว่ามี2อย่าง
ครับ
ผ่านช่องทางที่เป็นสัญญาณโทรศัพท์เป็นคลื่นแต่ตอนนี้เรามาเป็นผสมนะฮะ
อืม ครับ
มีการรับสายผ่าน ใช้สายผ่าน Data
ครับ
ผ่านระบบข้อมูล นะฮะเราต่อเน็ตไว้ประจำเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ
เราต่อเน็ตไว้นะฮะพอเราต่ออินเทอร์เน็ตไว้ ยิ่งเป็นช่องทางง่าย
อืม
รับสายก็เสียเงินนะ
อา
เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยครับ ไม่ต้องอยากสนุก <chuckles> กับมิจฉาชีพเพราะมิจฉาชีพ
อืมอืมอืม
เก่งกว่าเราเสมอ
ครับ
ถ้าไม่เก่งไม่ใช่มิจฉาชีพ <chuckles>
ใช่แล้วบางทีหลอกโอ้โฮใช้คำพูดน่าเชื่อถือบางคนอยากจะแก้เผ็ดมิจฉาชีพโทรไป
อ่า อ่า
รับสายมัวแต่คุยคุยคุยก็อาจจะโดนหลอกได้เหมือนกันใช่ระหว่างที่กำลังคุยสายกันเนี่ย
อ่า ไปแล้วครับ มีมามากมายแล้วแบบนี้
ครับครับอันนี้ก็คือข้ออีกหนึ่งข้อที่ควรระวังนะครับให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพด้วย
ใช่ครับ ครับ อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ เรื่องที่อยากจะถามก็คือถ้าหากเกิดหลงกลแล้วเนี่ยติดเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายไปแล้วเนี่ย
อ่า
พอเราเป็นเหยื่อเราต้องดำเนินการยังไงบ้างครับสั้นๆ
อ่า อ่านะ โอ้ หนึ่งก็คือแจ้งอายัด
ครับ
อันนี้กรณีโอนนะฮะ
ครับ
กรณีโอนเงินนะฮะก็แจ้งอายัดกับบัญชี
อืม ครับ
กับธนาคาร นะฮะเราจะมีเวลาอยู่72ชั่วโมง
ครับ
ในการไปแจ้งความเพิ่ม พอแจ้งความเพิ่มก็นำเอกสารนั้นกลับมาที่ธนาคาร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องที่เราควรทำคือทำอะไรให้ยากที่สุด นะฮะทำอะไรให้ยากที่สุดเข้ารหัสนะฮะ
อืมๆ
มือถือเราควรที่มีสำรอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าตอนนี้แอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันให้เราสำรอง ต้องส่งมีต้องยืนยันตัวตน2ชั้น
มีรหัส OTP มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มี OTP มีทั้งหลายนะต้องยืนยันตัวตน2ชั้นถึงจะเข้าได้
ครับ ครับ
นะทำอะไรให้ ยากขึ้น นะฮะ ความง่ายเป็นบ่อเกิดแห่งการถูก แฮกถูกหลอกถูกโกง
ครับ
ครับ
ครับก็อันนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วอีกประมาณ2-3นาทีอยากให้พี่สุนทรฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยเป็นข้อแนะนำข้อฝากเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือจากภัยสารสนเทศหน่อยครับพี่ครับ
นะ ครับ อ่า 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 ครับอย่างแรกนะครับการ เข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ต้องมั่นใจว่าแอปพลิเคชันที่เราโหลดมานะครับเป็นแอปพลิเคชันที่
ครับ
น่าเชื่อถือนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้งานจริงนะครับแล้วก็ให้ลูกให้หลานเนี่ยช่วยดูว่าแอปพลิเคชันไหนที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับก็เอาออกจากเครื่องนะครับหรือ
ครับ
มีการเขาเรียกว่า เคลียร์นะครับเคลียร์ cache เครื่องบ้างอะไรบ้างเป็นระยะระยะ
อื มๆ ครับ
นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีมัลแวร์นะฮะแฝงอยู่ในเครื่องเรา
ครับ ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่าพยายาม รับข้อมูลนะครับที่เป็นลิงก์ให้น้อยที่สุด
ครับ
นะครับลิงก์ก็น่าเชื่อถือนะครับตอนนี้มีรูปแบบนะฮะเป็น หน่วยงานบ้างเป็นอะไรบ้างเป็น
อืมๆ มาเป็นหน่วยงาน
มีความน่าเชื่อถือเข้ามา
รัฐบาลหน่วยงานรัฐวิสาหกิจโอ้มากันเยอะไปหมดเลยที่มีความน่าเชื่อถือใช่
ใช่ครับ มาเต็มไปหมดเลย
EMS ไปรษณีย์อะไรงี้ก็มี
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับและอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้พี่ให้เน้นย้ำหน่อยเรื่องดอกจัน137อีกสักเล็กน้อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับป้องกันไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะฮะอย่างแรกป้องกัน นะฮะมีภูมิคุ้มกันของตัวเราแล้วก็อันที่สองคือว่า ถ้า อยากจะ มีภูมิคุ้มกันนะครับตอนนี้หน่วยงานประจำจังหวัดสภาองค์กรของผู้บริโภคเรามี
ครับ
ไลฟ์ Facebook นะครับผ่านเพจ
อืม
Facebook หน่วยงานประจำจังหวัด
ครับ
กาญจนบุรีสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ออกอากาศทางวิทยุพัชรินเรดิโอ 98.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ วิทยุใน ชมรมคลื่นสะอาดนะครับทั้งทองผาภูมิทั้งท่าม่วงนะฮะหลายสถานีที่
ครับ
on air พร้อมกัน
ครับก็
ครับทุกวันจันทร์ครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงครับ
ครับก็ติดตามกันได้นะครับกับสภาองค์กรของผู้บริโภคก็ไปติดตามแฟนเพจได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ แล้วก็มีระบบรับเรื่องร้องเรียน
อืมอืม
ใน เว็บไซต์นะครับของสภาองค์กรของผู้บริโภคก็คือ www.tcc.or.th นะครับผู้ร้องเรียนสามารถ ร้องเรียนด้วยตัวเองผ่านช่องทางออนไลน์นั้นได้เลย
ครับ
นะครับเมื่อช่องทาง สมมติว่าร้องเรียนผ่านช่องทางเว็บไซต์นะครับเรื่องร้องเรียนที่อยู่ในกาญจนบุรีจะกลับมาที่หน่วยงานประจำจังหวัดเราเอง
ครับ
นะครับ
โอเคก็ถือว่าได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับเป็นอย่างสูงเลยสำหรับคุณสุนทรสุริโยหัวหน้าหน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรีสภาองค์กรของผู้บริโภคให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับเราสองคนพร้อมด้วยทีมงาน NBT ภาคกลางครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ